ก็เมื่อกี้นะครับพี่ต่ายก็กำลังถ่ายวิดีโออยู่โอ้โหไม่ <laughs> มาเป็นกลุ่มเลยเอาเอาเอาเยี่ยวเยี่ยวใส่เลยเยี่ยวเลยเออเออ <laughs> ก็เมื่อกี้พี่ต่ายกำลังถ่ายวิดีโออยู่นะก็มีเทรลเลอร์เข้ามาลงก็เดี๋ยวเราเดินเดินมาดูนิดนึง ว่ามีรุ่นไหนบ้างแต่เมื่อกี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ เกรด Z นะ สี่ประตู แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท แต่พี่ต่ายตามไปถ่ายดูแต่ว่านี่เรามาดูที่รถกันก่อน ให้เปิดประตูด้านหลังตอนแรกเราคิดว่าจะถอยเทรลเลอร์เข้าไปแต่ว่าเขาคงไม่ถอยอะเนาะเขาขับเข้าไปเลย ก็เดี๋ยวค่อยไปปิดประตูให้ท่านเราท่านทองจันทร์อีกนิดนึง นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่พี่ต่ายถ่ายเนี่ยที่มันเนี่ยกัดกัดกันเสียงดังเนี่ยโอ้โหมัน <laughs> มันทั้งเยี่ยวทั้งขี้เลยเว้ยนี่ <laughs> ก็จะเป็นอันนี้นะครับก็จะเป็นรถทั้งหมดที่มาลง เดี๋ยวพี่ต่ายไปดูก่อนว่ามันมีรุ่นไหนกันบ้าง อันนี้เอาลงไปแล้วนะส่วนหนึ่ง มี เอฟ ซี บอกว่าโอ้โหชอบรถชอบรถเทรลเลอร์ก็คือเขาชอบรถประมาณนี้ครับพวกพวกรถขนรถอ่ะเออ <laughs> เขาบอกว่าสวยทุกคันเลยอันนี้ไฟเขาจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะ เออคันนี้ยังใหม่ๆอยู่เลยนะเนี่ย เพลินๆยังไม่มีสลงสนิมเลย อ่ะเดี๋ยว เมื่อกี้ลงไปนะครับมีกี่คันพี่ต่ายไปไล่ให้ดูคันนี้ที่ลงนะครับ เอฟ ซี พี่ต่ายก็มีจองเหมือนกันนะก็จะเป็นของน้องสลันยูแต่คันนี้มันยังไม่ยังไม่แน่ใจนะว่าใช่ของเราไหมเดี๋ยวพี่ต่ายไปเช็คก่อนคันนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ ราคา หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท แล้วรถที่ขนมาก็จะเป็นรถของ Isuzu ด้วยนะ บริษัท Mitsubishi Corporation Thailand <laughs> ไม่แน่ใจว่าเป็นไม่แน่ใจว่าอ่าเป็น แต่ก่อนเนาะมันจะเป็นของซีว่าที่ขนนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นของซีว่าไหม แล้วก็บนสุดนะบนสุดพี่ต่ายไม่แน่ใจว่ามันเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาก็คือเจ้าตัวเกียร์ออโต้หกแสนสี่หมื่นนะแต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่ หกแสนห้าพัน บาทนะครับ อันนี้ลงนี่ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ ลงนี้ทั้งหมดเลย อ่าเดี๋ยวพี่ที่เอารถมาส่งแจ้งว่าลงนี้ทั้งหมดเลยก็ทั้งหมดแปดคันด้วยกัน แปดคันนี้เขาเรียกแปดโหลดใช่ไหมครับ
แปดโหลดครับ
แปดโหลดแปดโหลดคือมีแปดคันแล้วสูงสุดมันมันเท่าไหร่ครับสูงสุดมันมัน
แปดโหลดนี่แหละครับแต่ถ้าใส่รถเก๋งมันได้สิบเอ็ด
อ๋อ อันนี้
ถ้ารถเก๋งเล็กๆนะ
อ่า
ถ้าพวกไอ้แจ๊สพวกอะไรพวกเนี้ย
อ๋อโอ้
ได้สิบเอ็ดแต่ถ้าจริงๆเขาเรียกสิบเอ็ดโหลดเลยแหละครับ
สิบเอ็ด สิบเอ็ดโหลดอ๋อแต่ถ้าเป็นปิกอัพก็อยู่เจ็ดโหลด
ถ้าปิกอัพจะอยู่แปดพัน
แปดอ๋อ ไปแล้วไปแล้วตัว แอล ดี เอ ไปแล้วโอ้ยลืมถ่ายมัวแต่คุย อันนั้นคือเขาบีบแต่นะเพราะว่ามันเป็นซอยก็เดี๋ยวเขาบีบแต่อันนี้ก็พี่ต่ายเปิดประตูด้านหลังไงก็แล้วที่เดินมาเมื่อกี้อ่ะ ก็เขาไม่ต้องถอยยาวไงแล้วก็เลี้ยวเข้าไปฝั่งนู้นเลย อันนี้เราก็อยู่ห่างกันนิดนึง ก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวถ่ายอันนี้เสร็จก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะต้องไป เขาเรียกว่าไปถ่ายคลิปต่อเมื่อกี้อะ น้องเตรียมลงแล้ว คันนี้คันนี้พี่ต่ายไม่แน่ใจอ่าน่าจะเป็นตัว แอล ดี เอ แหละด้านบนนะ คันนี้น่าจะเป็นตัว แอล ดี เอ ครับ เจ็ดแสนสามหมื่น บาท ดูจากลักษณะของไฟตัดหมอกนะ เพราะว่าไฟตัดหมอกถ้าเป็นของตัว แอล ดี เอ น้องจะมีขนาดใหญ่กว่าหลอด แอล อี ดี นิดนึง หมายถึงตัวเบ้ามันนะ รถที่ขนมานะครับ ก็จะเป็นของเจ้าตัว เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ นั่นเอง โอ้เขาได้รับรางวัลอะไรด้วยเนี่ย Quality Standard ก็ Trucking Service โอ้ แสดงว่าเขาก็ต้องมีได้รับรางวัลอะเนาะ แป๊บหนึ่งนะ อันที่จริงเขาลงเขาลงไม่นาน มันมีล้อทั้งหมดอยู่กี่ระหว่างล้อนะ <laughs> เรามาดูดีกว่าว่าเขามีอะไรกันบ้าง ไอ้ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น เออเขาใช้ยาง Bridgestone ด้วย Bridgestone Ecopia โอ้ใช้ยางเดียวเส้นหนึ่งหลายบาทนะเนี่ย ถังน้ำมันถังน้ำมัน คันนี้ถังน้ำมันกี่ลิตรครับ
สองร้อยลิตรครับ
อันนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันสองร้อยลิตรนะ มีกาดกันกระแทก แล้วก็มันจะมีสติกเกอร์สะท้อนแสงด้วย โอ้ มีกี่ล้อทั้งหมด อันนี้ก็ เฮ้ย แต่อันนี้มัน มัน มันไม่ครบนะ มัน อันนี้เป็นถุงลมเหรอครับ
ครับ
โอ้
ลมล้อหลัง
โอ้ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันมันไม่ใช่ว่ามีสิบล้อนะมันมีแปดล้อ หกเจ็ดแปดแต่ว่าโอ้กันสะเทือนหลังมันเป็นถุงลมด้วยด้วย โอ้สุดยอด เฮ้ยมันเหมือนรถทัวร์แต่ก่อนเราเห็นนะมันเป็นรถทัวร์เนาะ ที่ใช้ถุงลมอ่ะมันนิ่มไง โอ้แล้วยางเป็นยาง Bridgestone ทั้งหมดเลย เอาลงละน้องจะลงละ อันนี้เตรียมแล้วนะ โอ้ อย่างแน่อย่างแน่การสะเทือนใช้ถุงลมไป <laughs> สุดยอดสุดยอด คันนี้เป็น แอล ดี เอ จริงๆด้วย เจ็ดแสนสามหมื่น บาทนะครับ Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ สีบรอนซ์เงินนะคันนี้ ไปแล้ว อันนั้นก็บีบแต่บีบแต่คือ คือเขาไม่ได้บีบไล่นะคือเขากลัวว่า รถออกมาจากซอยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัว แอล ดี เอ คันนี้ หกแสนห้าพัน บาทนะครับ อันนี้เขากำลังส่องๆดูนะ เพราะว่าคลิปก่อนที่พี่ต่ายถ่ายลงก็บอกมีคนหนึ่งทำงานอยู่บริษัทขนส่งรถเนี่ยนานมาก อืมจะไปแล้วเดี๋ยวไปถ่ายนั้นต่อแล้วเดี๋ยวมันไม่ทันเพราะว่าตอนนี้มันเจ็ดโมงครึ่งละ ข้างบนก็จะเป็นตัว แอล ดี เอ นะสองคัน แอล ดี เอ สีดำแคปนะ เจ็ดแสนสามหมื่น เดี๋ยว อ๋อไอ้ตรงนี้เป็นแหนบเป็นแหนบแต่ว่าไอ้นั่นล้อหลังมันเป็นถุงลม ยางอะไรเขาจะเก็บตรงนี้อู้เป็น Bridgestone ทั้งหมดเลย โอ้สุดยอดเส้นหนึ่งหลายบาทแล้วเนี่ย อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ว่าไอ้สองคันบนมันมันเป็นอะไร อ๋อเป็น แอล ดี เอ ทั้งหมดเลยเป็น แอล ดี เอ สีดำแล้วก็ แอล ดี เอ สีดำแล้วก็สีบอลเงินนะที่อยู่ข้างบน เจ็ดแสนสามหมื่น ทั้งคู่ นะโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายไปถ่ายรถไอ้ตัวนั้นต่อก่อน